ช่ไหมครับเนาะเจ็บเยอะใช่ไหมงอศอกให้หมอได้ไหม
นิด
งอศอกได้ไหม งอศอกไม่ได้เลยเนาะ ใช่ไหม
เอาคืนไม่ได้เลย
เอาขึ้นไม่ได้เลยเหรอ เยอะนะ
นี่ครับให้หมอดู
ข้อมันหลุดนิดนึงนะเดี๋ยวหมอจะดึงเข้านะเนี่ยตอนนี้เด็กเนี่ยอันห้อยแขนนี้เลยนะไม่สามารถงอได้เนาะเนี่ยปัญหาคือกระดูกหัวไอ้มันจะมีกระดูกมาตรงนี้แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยที่มันชอบหลุดนะกระดูกเนี่ยนะแต่ตรงนี้ได้ใช่ไหมลูก
ครับ เจ็บนิดเดียวลูก
นี่นะนี่นะเนี่ยเราจับเลยนะหมอหมอนิดนึงนะเจ็บนิดนึงนะ
คุณหมอเจ็บนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวลูกเดี๋ยวก็หาย
ทนหมอนิดนึงถ้าเกิดอยากร้องก็ร้องได้เนาะเนาะหมอทำให้เบาๆนะอายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย
เดี๋ยวก็หายครับ สี่ขวบครับ
ฮะ
หัวครับ
สี่ขวบนะนิดเดียวนะนี่นะไปด้วยกันนะหงายมือค่อยๆหงายนะเดี๋ยวหมอจะจับให้นะอดทนนิดนึงนะอดทนนิดนึงมันจะเจ็บนิดนึงแล้วมันจะดังกึ๊บกึ๊บมันจะเข้า เนี่ยดันดันนิดเออ
นิดเดียวลูกนิดเดียว
นิดนึงนะนิดเดียวนิดเดียวเนี่ยอึ๊บอ่ะอึ๊บอ่ะงอเข้าไปงอเข้าไปงองอเข้าไปเก่งมากโอ้โหมือบิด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 หงายหงายหงายสองข้างเลยลูก
นิดเดียวคุณหมอจะ ทำให้เรา
เอาคว่ำมือคว่ำมือคว่ำมือคว่ำคว่ำคว่ำ เอางอศอกงอศอก
สอบ
งอศอกงอศอกงอศอก งอสองข้างเลยลูก อืม ดีขึ้นก่อนครับ